สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เราอยู่กันในเกม Minecraft นั่นเอง
เฮ้ยเจอ
วันนี้เราจะมา
เอาเหล็กเหรอ
สร้าง
ขุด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 
บ้านกลางน้ำแข็งนะครับผม
ขุดเลย
ไปดูกันเลยว่าเราจะอุปกรณ์ของเราที่มีก็ต้องมี ไม่มันคืออะไรก็ไม่รู้หรอกผมเรียกว่าอะไร
ใช้ที่ขุดไม้ขุดเหรอ แต่ไม่ได้ขุดมันเปลืองเดี๋ยวเอาไว้ขุดเหล็ก
อ่านอังกฤษไม่ออกครับ ยอดนี่อะไรเนี่ยบล็อกสีเขียวเอานี่ไปด้วยนะ
เฮ้ยเจอดินเยอะตังแต่ก็ดินก็ดีนะเฮ้ย
นี่นะครับ
ใช้ขวาน
เราจะ
อ้าวกดผิดนะ
เอาบล็อกสีนี้เป็นกำแพงนะครับผม
อ้าวเฮ้ย ไอ้นี่โทรศัพท์ฉันชอบไปกดออกฉันยังอยู่ในด่านอยู่ไหม
อ๋อเนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อันนี้นะครับผมตั้งไปเลยนะครับผมตอนนี้ตั้งไปเลย
ไม่เห็นแล้วอ่ะ มันจะต้อง เอางั้นเข้าใหม่ก็ได้
ตั้งไปเลยนะครับผมตอนนี้
ขอโทษ
สัก5ชั้นนะครับผมสัก5ชั้น
โอเค
โอเคนะครับแล้วเราก็ทำกำแพงต่อไปเลยนะครับผม
เดี๋ยว คุณทองครับตอนนี้คุณจะทำไงต่อไปครับ
โอเคนะครับ
ผมเผลอออกเกมอะครับ
สร้างเลยนะครับผม โอเค
เฮ้ยคนที่โกอ่ะคุณใช้คอมอะผมใช้แค่โทรศัพท์เอง
เห็นนะ โอเคนะครับผม
โง่อะไรอ่ะ พี่โกครับส่วนคนหนึ่ง
สร้างนะครับได้ยินเสียงฟ้าร้องไหมครับทุกคน
นั่นแหละครับพวกเราอยากตายครับ
ดังมาก โอเคครับผมสร้างเลยครับ
เข้าใจแล้วจะ
คลิปเราก็จะสั้นๆหน่อยนะครับเนื่องจากคนอัดคลิปขี้เกียจ
โอเค
โอเคครับบ้านเราสุดจ้าบเลย
ตั้งแต่เริ่มเกมมาไม่ได้กินอาหารอะไร
โอ้ เยี่ยมไปเลยครับผม อันนี้เป็นหลังคา <laughs> จะเปรี้ยวแหลกๆนะครับผมเพราะว่า โอเค
ผมโผล่มาแล้ว
โอเคแล้วครับเสร็จแล้วแล้วก็ทำประตูเลยนะครับผม
ผมโผล่ขึ้นมากับปาฏิหาริย์
ทำประตูนะฮะ นี่ครับ
พี่จะไปห้าเปอร์เซ็นต์
ไม่ใช่ไม่ได้ว่ะ โอเค
เล็บฉันละ
นะครับผม
เล็บหัก
แล้วเปิดประตูนะครับผม
ที่ได้ก่อน
โอเค เดี๋ยวครับผม
เล่น
ว่าเราเสร็จแล้วนะครับผมเสร็จไปที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับผมตอนนี้เดี๋ยวเราทำ EP 2ในการตกแต่งบ้านนะครับผม
EP 2
สำหรับใครที่อยากให้ผมเป็นทำบ้านสีอะไรก็บอกกันได้นะครับตอนนี้เสร็จแล้วนะครับผม
กดไลค์และกดติดตาม
ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม
จะไม่ได้
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมบ๊ายบาย
มาคนต่อไป เอาผมเข้าไปก่อนเดี๋ยวค่อยปิดคลิป